กรรมในการให้ทาน การให้ทานในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงสักแต่เอาอะไรให้ใครก็ได้ แต่หมายถึงการมีน้ำใจ อยากช่วย อยากอภัย ตลอดจนอยากให้คนอื่นรู้ในสิ่งที่ควรรู้ แล้วจึงค่อยลงมือให้ พูดง่ายๆว่าเราเล็งกันที่จิต ว่ามีความชุ่มชื่นด้วยน้ำใจเป็นตัวตั้งหรือเปล่า ไม่ใช่แกล้งหยิบยื่นของให้คนอื่นด้วยจุดประสงค์แอบแฝงอย่างอื่น การแสดงออกถึงความมีเมตตากรุณา ย่อมเป็นสัญญาณบอกว่าเรายังรักษามนุษยธรรมไว้ได้ เมื่อมีมนุษยธรรมอยู่เป็นปกติ คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ เสียสละบางสิ่งของตน ด้วยเห็นแก่ความสุขของผู้อื่นได้ ก็มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์ได้เช่นกัน จะเห็นว่าต่างจากสัตว์บางพวกที่ให้ไม่เป็น มีแต่จะแย่งชิงกันท่าเดียว ทานแบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ทรัพยทาน คือให้สิ่งของอันเป็นประโยชน์สุขกับผู้อื่น สอง อภัยทาน คือให้อภัยไม่ติดใจกับเรื่องที่ค้างคากัน สาม ธรรมทาน คือให้สติช่วยให้เขาคิดได้ มีปัญญาเห็นถูกเห็นชอบ จริงๆ ยังมีทานมากประเภทกว่านี้ เช่น ออกแรงและสละเวลาช่วยเหลือคนประสบอุบัติเหตุ เค้นสมองช่วยเขาแก้ปัญหา หรือแม้การให้ทางกับคนอื่นได้ไปก่อนก็จัดเป็นทานเช่นกัน สำคัญคือเล็งที่ใจแล้วมีการคิดให้ ก็เข้าข่ายเป็นกรรมในการให้ทานได้หมด ยิ่งมีน้ำใจเสียสละเท่าไหร่ คะแนนมนุษยธรรมยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น กรรมในการรักษาศีล ถ้าอยู่เฉยๆ คนนึกว่ารักษาศีลแล้ว จริงๆ ยังไม่ใช่ การรักษาศีลคือตั้งใจไว้ล่วงหน้าว่าจะงดเว้นจากการประพฤติเบียดเบียนผู้อื่น แม้มีเรื่องยั่วยุให้เบียดเบียน ก็ไม่เบียดเบียน สมความตั้งใจจริงๆ การแสดงออกถึงความไม่อยากเบียดเบียนใคร ย่อมเป็นสัญญาณบอกว่าเรายังรักษามโนธรรมไว้ได้ เมื่อมีมโนธรรมอยู่เป็นปกติ คือเห็นบาปเป็นบาปได้ สำนึกผิดได้ ละอายต่อบาปได้ สะดุ้งกลัวต่อบาปได้ ไม่อยากทำบาปได้ ก็มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์ได้เช่นกัน ศีลมีอยู่ห้าข้อ ศีลที่เพียงพอต่อการเป็นมนุษย์นั้น นอกจากไม่ต้องการละเมิด ยังอยากทำในทางตรงข้ามเสียอีก คือ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ แต่อยากช่วยชีวิตเขาด้วยซ้ำ สอง ไม่ลักทรัพย์ แต่อยากให้เขามีเงินทองเพิ่มด้วยซ้ำ สาม ไม่ผิดลูกผิดเมีย แต่อยากส่งเสริมให้เขาซื่อต่อกันด้วยซ้ำ สี่ ไม่โกหก แต่อยากช่วยให้เขารู้ความจริงอันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำ ห้า ไม่เสพสุรายาเมา แต่อยากพัฒนาสติให้ดีขึ้นด้วยซ้ำ ยิ่งรักษาได้มากข้อเท่าไหร่ ยิ่งอยากทำเป็นตรงข้ามกับบาปแค่ไหน ใจยิ่งสะอาด และพอกพูนมโนธรรม ติดตัวยิ่งยิ่งขึ้นแค่นั้น กรรมด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เมื่อทราบแล้วว่าความเป็นมนุษย์ยืนพื้นอยู่บนมนุษยธรรมและมโนธรรม ก็ย่อมทราบได้ว่ากรรมใดก็ตามที่เพิ่มพูนมนุษยธรรมและมโนธรรม กรรมนั้นก็จัดว่าเข้าข่ายสนับสนุนการมีโอกาสเข้าท้องมนุษย์ทั้งสิ้น หลักการที่ตัดสินได้ครอบคลุมคือต้องไม่ใช่กรรมที่ทำขณะมีโลภะ โทสะ หรือโมหะ เมื่อพิจารณาตามเกณฑ์ของพระพุทธเจ้านี้ ก็จะเห็นชัดว่าการทำสติให้เจริญขึ้น รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ขวนขวายรับใช้พ่อแม่และผู้ทรงศีล แบ่งความดีความชอบ และเรื่องดีๆให้คนอื่น ร่วมปลื้มไปกับคุณงามความดีของผู้อื่น หมั่นฟังธรรมะ หัดสอนธรรมะ ตลอดจนดัดแปลงความเห็นผิดๆ อันเป็นโทษของตน ให้กลายเป็นความเห็นถูกเห็นชอบ เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้ ก็นับว่า ใช่ ไม่มีเว้น คิดง่ายๆ ทำกรรมใดก็ตาม ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังเป็นมนุษย์ ต่างจากสัตว์ที่เห็นแก่ตัว ต่างจากปีศาจที่ดุร้าย กร้าวกระด้าง ล้วนแล้วแต่ส่งเสริมให้มีสิทธิ์เข้าท้องมนุษย์ได้ในชีวิตหน้าทั้งนั้น และเมื่อมองเห็นจากปัจจุบันว่ากรรมใดบ้างที่ทำให้มีจิตสำนึกแบบมนุษย์ ก็จะมองย้อนกลับไปอนุมานได้เช่นกันว่าในอดีตเราเราท่านท่านต้องเคยทำกรรมอันสมควรกับการมาเป็นมนุษย์ไว้ก่อน ไม่ใช่จู่ๆก็มีสิทธิ์มาเข้าท้องคนด้วยความบังเอิญแต่อย่างใด ขอให้นึกถึงเหล่าสัตว์อย่างหมา แมว นก ที่สั่งสมมนุษยธรรมได้ เช่น ไม่แก่งแย่งให้ตัวอื่นกินก่อน เลี้ยงลูกด้วยความปราณี อยู่ใกล้กับผู้ทรงศีลด้วยความเคารพ แบบนี้ถ้ากรรมอันเกื้อให้เป็นมนุษย์มีน้ำหนักมากพอ ก็มีสิทธิ์ทะยานขึ้นมาเข้าท้องคนยกระดับตนเองได้เหมือนกัน สวนทางกับมนุษย์หลายรายที่ประพฤติตนเป็นเหตุให้บั่นทอนสำนึกผิดชอบชั่วดีลงไปทุกวัน รวมน้ำหนักกรรมดำแล้วเกินพิกัด พื้นโลกมนุษย์แบกไว้ไม่ไหว ก็ต้องทะลุร่วงตกต่ำดำดิ่งลงไปเป็นสัตว์แทน นอกจากกรรมดีที่ส่งให้มีสิทธิ์เป็นมนุษย์ ยังต้องคำนึงถึงกรรมสัมพันธ์ที่เหมาะสมด้วย กล่าวคือต้องเคยมีความสอดคล้องในทางหนึ่งกับพ่อแม่ หรือมีความเหมาะหลายๆประการที่จะมาอยู่กับพ่อแม่คู่หนึ่งๆ เช่น ถ้าเป็นคนสุภาพเรียบร้อยในปางก่อน ก็จะเหมาะจะมาเกิดกับพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยความทนุถนอม พูดกับลูกด้วยถ้อยคำเสนาะโสต ยังผลให้ลูกโตขึ้นด้วยความมีแก่ใจอยากสุภาพเรียบร้อย ไม่ต่างจากชาติที่ผ่านมาของตนนั่นเอง และเมื่อคำนึงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะเลิกหลงทะนงว่าโชควาสนาดีกว่าใครแบบลอยๆ และเราจะเลิกฟูมฟายในความเป็นคนโชคร้าย เพราะถูกแกล้ง เพราะไม่มีใครแกล้งเรา แต่เราวางกับดักหรือขุดหลุมพรางล่อไว้เอง ยิ่งละเมิดศีลห้ามากขึ้นเท่าไร ชำนาญงานบาปขึ้นแค่ไหน โชควาสนาก็ดิ่งลงเหว เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนได้มากขึ้นเท่านั้น ณ ที่ที่กรรมผลิตผล หัดให้แล้วจะรู้สึกว่ามีพอให้ได้ไม่ขาด เอาแต่ได้แล้วจะเหมือนขาด ขนาดเอาเท่าไหร่ก็ไม่พอ